ยาว
ว่ามันจะโยงเลยนะ มันจะโยนเข้ามาคนนะ ว่าแข็งนี่นะ
โอ้ ทำไมมัน
บ่กล่าวบ่จักหน้าบ่ว่าบ่จักจื่อ สือคำวางนางปี ยังไงขวัญลงมา มาบ้าน ขวัญหยาดมา มาเฮือน บ่วอมาเฮียกบูจักตังมา บ่วอมาหาบูจักตังเต๋า
เดี๋ยวทำนะ เดี๋ยว
เจ็ดตังบูหลินทางไง
เอ๊ะ โดนนั่นน่ะ
เอ๊ะ แกมโหลดได้นะ
แกมโหลด
ได้ไปนะ
เราไม้ไผ่ปื้อ
เอาขยับมาตั้งนี้เล่มไหน
เต้าหยางมัดบ่อนะ
ร้อนมันซ้ำคนนั่นน่ะ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ไปจุดน้ำมันสมมติว่า
ไฟสาย
เมื่อกี้
เมื่อกี้
ก็ว่าก็หุงมาได้มา
ไม้ไผ่
หุงแห้งมาก็ว่าแห้งมา
เว้ย แป๊บนึงนะ
มัด มัด เรียบร้อยแล้ว เจ็ด
เออ นะ
เออ มันร้อน
ขวัญเอาเข้ากองภาษาไป เออ ขวัญเอ้ยขวัญ
เอาวางลง
อ้าว
อ้าว บ่กล่าวบ่จักหน้า บ่ว่าบ่จักจื่อ สือคำวาง นางปีอยู่ดีเฮาเป็นลาป้าโลดนอนเป็นหาย เป็นหาย เป็นมือเป้า เป็นเงา เป็นมือกำ จิ้งกำยังใส่จ้าง กลางคืนยังใส่ยาว จิ้งยาวยังใส่คนได้ จิ้งได้ใส่คนเล็ก ใส่หันแต่จิ้งนางจิ้งจ้าง จิ้งมังวางเงินยาวเงินยาว มีคนแต่งยังมีคนเจ้า เอาเพียงอยู่ดีมาเฮือนดารา ปานปากได้ชี้ดาลง ชูยอมอ ชูเรื่อง ชูยังมันมามีผีสังตอ ชูมอมามีผีสังวา เอาหนักไหลตันต่อ มอรวมกันไผไหล นั่นยังมีขา
ยัง
มาหาผู้จักสาวว่าขวัญเอ้ยมาเฮือนมาแต่ตะเวนยังเจ้าเข้าบ้านมาแต่ตะเวนยังแดง ขวัญมาเฮือนนะจาน ขวัญมาบ้านสองหลานยาอาย ขวัญเอ้ยสมบูรณ์ มีข้าวกับปลาสองหลาน มีข้าวกับไก่ มีตั้งข้าวร้อนๆ มาอ้อยขวัญมา กูมาเนอขวัญเด้อ เสือมาเนอมาขวัญผัว หมอกูจังเอาลามีเสือดูฮักดูแปงมาต่อยเสือแปน้อยมาอ้อยขวัญมา หูมาเนอขวัญเด้อ มาเขาอูหมอป้าเนอ มาเขาลามมาสอน มาเขาจอนได้ทีหมอขวัญหมอกูจังเอาลิ้นยาวมายวงนี่เด้อขวัญเด้อ ยิงหลงมาต่อยเออ ขวัญยังไปลงอยู่หนัง ไม้ยาวต่อโจก อกไม้ยาวต่อหลอก อกไม้ยาวเบาพ้นละนี้พ้นผ่านสู่เขาขิว ได้ยินสองหมออื่นเอามาเนอขวัญเด้อ เลยเสียงหัวหางเต่า มาเฮือนมาแต่ตะเวนยังเจ้าเข้าบ้านมาแต่ตะเวนยังแดงเลยขวัญเอ้ย หูมาเนอขวัญเอ้ย มาขู่
ขวัญเอ้ยขวัญมา
มา
เอาเข้ากองภาษาไปตาขวัญ ฮะ ทำไมอ่ะ
ก็สวายเห็นหูขวัญเสือหรือขวัญหัวคนโดนก็ ขวัญยังหู ลงมาหนังเหล่าขายบายลงมาหนังเหล่าดีเนื้อฝันบ้าเนื้อมาเขาลาวมาสอน
เออได้แล้วได้แล้ว
ได้สีหมอขวัญ
ขวัญแล้ว
ทงอูนี่นี้เขากับป่าทงลานี่นี้เขากับไก่มีตั้งเขาตอนมีอ้อยขวัญมา ขวัญยังไปลงอยู่หนังอูเจือสือหัวข่าวอาลัวสือหัวหลอน ไปลงอยู่หนังหัวป้ายใส่เมืองบาทอยู่เลยถนนหนทางกรุงเทพนะ
เออ
มาแล้ว
มาแล้ว
ถึงหาหมอตา แล้ว
ติดแล้วไปวายาตะขนมานะเอา
จับสั่งเสือหมอยาไปหลายเสือหมอยาวางเลยมายุ่งกันน้ำหนกเก่าฝ่าเหมือนทั้งแมวลาย ยังไปเที่ยวหวานมันเป็นคนเหลืองเลยที่เนี่ยขวัญเอ้ยไปเที่ยวเมืองมันเป็นเมืองเขาหูมาเรื่องยาวเด้อ
วันนี้ตุ๊กมันไปแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงขอขวานล้อแปลงไฟขึ้นไป เอาต้องไปขึ้นนะน้องต้องไปขึ้นมา
รถเต็มเลยเห็นไหม
มันก็ขึ้นไป
ไปขึ้นทางนู้นไป
ขึ้นทางนี้
ไป
ไอ้โพ
โอ้ อร่อย คุณครูลองตกนะ
เดี๋ยวตกนะ
1 2 3
สวยไหม สวยไหม สวยป่ะ
สวย จริงก็ได้แหม
นี่ว่าเห็นยังไงเนี่ย โอ้ยร้อนจังเลย
เราไปจับหนังวางจับคือ น้องมีเงินวะ
ลองแล้ว ลองแล้ว
ทำไมมัน
ใส่ตามวันไม่ได้ใส่ตามน้องต้องโต
เดี๋ยว
ซุกกันไว้เดียวเอาเรื่องมันน้ำนะ
มาเขาบ่าย 2เนาะ
เอาว่าบ่าย 2ที่ปากนั่นเอง ปากมาแอกมึงปากสาว
เอา
เดี๋ยว
เสียเวลา ตรงๆเลย ไม่ต้องให้ตายอ่ะ ให้ตรงไปชี้ไปเลยมันจะได้เย็นไม่ต้องสายเสียเวลาผ่านมา ชี้ไปเลย
เสียตรงแล้ว
โ
นี่เนี่ยถูกแล้วแหละ
เอา
เสื้อผ้า ก็ตามแต่บ้านเขาเนี่ยตาม
ไม่ได้มีแล้วมีมาพอดี ใครมีสีเทาๆเก่าๆใส่ไปเถอะ
แดงเป็นสีม่วงมันก็
เอาไปแดงๆเอาหมอ
นี่เหรอ
เดี๋ยวนาย เดี๋ยวนาย
นะไปจับ
อันเอาตุ่มใสมาแอบไว้เมื่อไหร่อะจ๊ะเด็กน้อยอะ เออเด็กตั้งหากวะ
ใสๆเลย
เออจิ้วไว้แล้วว่าหอมใส่แล้วไอ้แป้งขวัญ
เจ๊มันยิ้มใจได้ด้วยอะ
ยังอ๋อสาวแล้วไม่ยิ้มเพชรอ๋อ
หน่อยนะ
ปาก
นี่แหละนี่กลุ่มนี้แต่ไม่รู้ว่า
ยกปันขวานเอ็มก่อน
โอ้ยยังมาไทยแล้วก็ไม่ยกปันเขื่อน
ปันขวัญ
ปันขวานขวานเอามาเอาเต่าเอามาดูเร็ว
ยกไปยก
เออยก
เฮ้ยเอาหน่อยเอ๊ะ เป็นลูกยก ไปลมพอลมใส่อร่อยเดินเหินเลยไม่ตกเลย
ขวัญเลยขวัญมาขวัญอ่อนอ่ะเป็นขวัญแข็งเลย
ยังไปเก็บไตถอนมันไปเป็นแม่ไปถอนไตมาอยู่ก็เลย
หวานแต่หนองหลังนะ
เอายกเลยตั้งไอ้นก
เก่าเขา
รับกับ
ลงมาเถอะ
วันดีมาโมงเช้า
วันนี้นะ
วันดีได้ละ
แต่เรียนอะไรเนี่ย นู่นดิ ตรงนู้นนะ มุมนั้นน่ะจะได้เห็นเป็นเข้า น่ะ มุมนู้นน่ะ มุมนู้นน่ะ
ถึงเมื่อไหร่
เอาไว้ลุง ลุง